สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระยองทุกท่านวันนี้เราเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรแกลงเรามีสิ่งละอันพันละเน็ตที่มาแจกจ่ายและมาช่วยดูแลความทุกข์ความสุขของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแกลงวันนี้เราก็ได้เตรียมของดำรงชีพมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนประมาณสองร้อยชุดรวมถึงตำรวจที่ยังมีความเป็นหนี้อยู่ตลอดจนผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในพื้นที่แกลงอีกหลายรายที่เราจะต้องลงไปตรวจเยี่ยมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าโครงการนี้จะมีขึ้นอยู่เรื่อยๆไม่ได้มีครั้งเดียวแล้วจบไปแล้วสิ่งที่เราทำด้วยใจจริงๆเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับความสุขในสิ่งที่เราจะมอบให้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือภาคส่วนใดที่อยากจะมาร่วมในการทำกิจกรรมดีๆนี้ท่านสามารถทำเองก็ได้หรือไม่ทำร่วมกับเราก็ได้เราจะทำเวียนไปทั้งหมดสิบหกสถานี วันนี้มีผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่ระดับภาคมาเป็นประธานในการนำความสุขเล็กๆน้อยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็คือพลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนท่านก็จะมาร่วมในการแจกลงพื้นที่ไปหาผู้ป่วยติดเตียงและของทั้งหมดที่เรานำมาในวันนี้ก็ต้องขอกล่าวนามผู้ได้รับความอนุเคราะห์มาพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ท่านจัดหามา สิ่งที่นำมาก็จะมีไข่ไก่จำนวนหลายร้อยฟองเลยมีข้าวเบื้องหลังเรานี้ก็จะเป็นกตตลรวมถึงตำรวจหญิงทุกภาคส่วนแล้วก็ประชาชนที่เข้ามาร่วมนั้นอาจจะเป็นตัวแทนในส่วนหนึ่งที่รับทั้งหมดวันนี้เรามาแจกที่อำเภอแกลงจำนวนสองร้อยชุดหวังว่าสิ่งละอันพันละเล็กพันละน้อยเนี่ยจะทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จะได้รับความสุขเป็นความสุขที่เราอยากจะมอบให้จริงๆพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เข้ามาทั้งหมดเราได้คัดกรองได้วัดอุณหภูมิรักษาระยะห่างตามระเบียบของสาธารณสุขทุกอย่างก็หวังว่ามันจะสร้างความมั่นใจและก็ผ่อนคลายความทุกข์ยากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไปครับ